ทุกคนครับผู้กำกับ M. Night Shyamalan เนี่ยได้ทำหนังเรื่องใหม่อีกแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นหนังที่น่าสนใจมากเลยชื่อว่า Old เป็นเกี่ยวกับคนที่แก่เร็วมากเลยถ้าไปอยู่ในชายหาดหนึ่งอะไรเงี้ย อ่ะเราไปดูครับว่าเป็นไง
No kids allowed on the beach?
ไม่อนุญาตให้เด็กเข้าชายหาดนะฮะ
What?
คือมันมีอะไร
We never leave each other.
แปลกๆที่จะเกิดขึ้นในชายหาดนั้นแน่ๆ
Nothing separates us.
Are we there yet? You said 5 minutes. Technically, it's been more than 5 minutes.
Let's just all start slowing down.
คือเขาบอกว่าใครมาอยู่หาดนี้เนี่ย จะเจออะไรแปลกๆ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นไง
Wow. You believe I found this online?
คือแบบ ดูเผินๆนะฮะ ก็ดูเป็นหาดสวยๆ เหมือนเกาะแบบบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
Who would leave this?
From the hotel! They're so rusted!
What's happening?
Found stuff
แต่ก็เขาก็จะเจอพวกของแปลกๆที่วางเรียงรายอยู่ตามชายหาดนะฮะ ดูเด็กคนนี้ไว้ดีๆ เฮ้ย ข้างหลังอะไรอ่ะ ว้าว M. Night Shyamalan นะฮะ ผู้กำกับหนังอย่าง Sixth Sense นะฮะ และ Split นะฮะ
What happened to her? Body has decomposed.
เจอศพ
Can that happen?
7 years.
But she just died.
Wait, where are the kids?
Trent!
Kara!
Come here!
อยู่ดีๆเด็กก็หายไป โอ้
Mom? I'm right here.
เฮ้ย เป็นเกาะที่จะทำให้คนเปลี่ยนอายุได้นะฮะ อยู่ดีๆเด็กก็โตขึ้นอย่างน่าตกใจ เฮ้ย
What's happening to us?
เวลาเดินไม่เท่ากันฮะในแต่ละคน
2 weeks ago. Mom? Whatever's happening to us is happening very fast.
You have wrinkles.
อุ้ยไอเด็กนี่แก่แล้วเหรอ
There's something wrong with this beach.
What's happening?
Mom!
อุ้ย ท้องด้วย
I'm scared! We have to get off this beach.
People are blacking out going this way. If she makes it to the ledge, she might have a chance. Why is she stopping? Why is she stopping? Kara, wake up! Wake up!
เฮ้ย มันหลับกลางตีนเขาได้ด้วยเหรอ
They have to know what this place does. I don't know! You're lying! Look!
What is that?
A message.
We never leave each other. Nothing separates us.
We're connected to something bigger.
โอ้โห
Oh no. We're here for a reason.
มันต้องมีสาเหตุที่จะทำให้พวกเขามารวมตัวกันที่นี่นะ จะมีปีศาจอะไรหรือเปล่า โอ้โห นี่แหละครับ Old 29 กรกฎาคม ถ้าโควิดหาย <laughs> หรืออย่างน้อยดีขึ้นนะฮะ โอเค ก็หวังว่าจะได้ดูในโรงภาพยนตร์นะครับ เป็นหนังที่ กำกับโดย M. Night Shyamalan นะฮะ ซึ่งก็เป็นผู้กำกับที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อหนังหักมุมอีกหนึ่งคนนะฮะของฮอลลีวูด แต่ว่าก็ หลังๆเนี่ยแกก็เริ่มมีผลงานที่กลับมาแล้วแบบเริ่ม top form แล้วนะอย่าง Split หรืออะไรเงี้ยก็ดีนะครับอยากรอดูของแกเลยว่าเขาจะทำออกมาเป็นยังไงด้วยคอนเซปต์แล้วก็ไอเดียถือว่าน่าสนใจมากที่แบบว่าพอคนที่ไปอยู่ในเกาะโดยเฉพาะที่เป็นเด็กๆอะไรเงี้ยพอไปอยู่ปั๊บอยู่ดีๆก็แก่ขึ้นแบบไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยหรือมันอาจจะมีเหตุผลก็ได้ที่เราต้องไปดูในหนังนะครับก็เดี๋ยวจะไปรอดูกันนะครับเอาละใครที่ชอบเรื่องนี้เหมือนกันก็คอมเมนต์นะครับว่าคุณรู้สึกว่าดูตัวอย่างนี้แล้วน่าดูไหมนะฮะแล้วเดี๋ยว มี react หน้าเดี๋ยวจะมาคุยกันใหม่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ผมได้ไปดูหนังก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมารีวิวด้วยนะครับฉะนั้นก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็หรือว่าติดตามนะฮะในช่องของผมด้วยนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันใน react หน้าครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ